สวัสดีครับ เอฟ ซี สกลนครพันปาล์มนะครับ สกลนครพันปาล์มจำหน่ายซีหลาดเอลิทนะฮะ คลิปนี้ก็ต่อเนื่องมาจากคลิปก่อนนะครับ เทคนิคการใส่ปุ๋ยของสกลนครพันปาล์มนะครับ มีสามเทคนิคด้วยกันนะครับ ผมจะ เน้นย้ำตลอดนะครับ วนมาเดือนละครั้งสองครั้งก็ว่าไปเผื่อไม่ได้ดูคลิปก่อนๆนะครับสามเทคนิคด้วยกันนะครับ ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับ แต่เอาหัวข้อสามเทคนิคใหญ่ๆไปก่อนนะครับ การจัดการนะครับ นอกจากเราได้พันธุ์แท้มาแล้วนะครับ เทคนิคที่จะให้เราอยู่รอดปลูกปาล์มไปได้โดยที่ ไม่เสียโอกาสในการบำรุงของเขาไม่เสีย โอกาสในการได้ผลผลิตนะครับ สามหัวข้อสามเทคนิคนะฮะ เทคนิคแรกหัวข้อแรกนะครับ คือการปลูกปาล์มไปแล้วเราต้อง ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ คำว่าปุ๋ยคอกมันรวมๆถึงอินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับ ขี้ไก่ขี้หมูขี้ควายขี้ เค้กอ้อยขี้อะไรต่างๆก็ว่าไป ขี้แพะนะฮะ แต่ในบรรดาขี้ที่ปาล์มชอบที่สุดนะฮะโดยที่ใส่ไปแล้วประหยัดปุ๋ยเคมีมากเหลือเกินนะฮะ ก็คือ ขี้หมูนะฮะ ถ้าใคร มีฟาร์มหมูอยู่ใกล้ๆที่พื้นที่นะครับ ถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็ไปปลูกปาล์มเลยครับถ้าใครเขาให้ขี้หมูฟรีนะฮะ สูบน้ำมาใส่เลยครับผมเห็นแล้วครับ แถวบ้านผมเนี่ย ปาล์มโอ้โหแทบไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลย ใส่แต่น้ำขี้หมูสูบน้ำขี้หมูเพราะเขาเลี้ยงหมูนะฮะ ที่ผมเนี่ยถ้าใครอยากเลี้ยงหมูฟรีเนี่ยมีเลยนะอยู่ไกลผู้ไกลคนนะผมให้เลี้ยงหมูฟรีเลยนะไม่เก็บตังค์นะขอขี้หมู ไม่ไม่เสียค่าเช่านะครับนอกเรื่องไปหน่อยนะฮะ เนี่ยข้อแรกเลยนะครับใส่ขี้นะฮะ ใส่ปุ๋ยคอกฮะ ถ้าได้ขี้คนก็แจ๋วนะถ้าถ้าไม่รังเกียจนะฮะ <laughs> เห็นหลายที่แล้วเขาใส่ขี้คน ข้อสองนะครับปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยเคมีก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เออผมดูได้หลายคลิปนะฮะกูรูหลายๆท่านก็บอกปุ๋ยสูตรนั้นดีสูตรนี้ดีนะฮะขอบอกตรงนี้เลยนะครับสูตรปุ๋ยเคมีเนี่ยมันอยู่ที่ตัวท่านในพื้นที่นะฮะ เพราะว่าดินแต่ละที่เนี่ยความเป็นกรดเป็นด่างแล้วก็ ชนิดดินไม่เหมือนกันนะฮะ ไม่เหมือนกันนะฮะเราเอามาประยุกต์ใช้ในที่ของเรานะฮะจับจุดข้อแรกคือปุ๋ยคอกให้ได้ก่อนแล้วปุ๋ยเคมีเนี่ย ท่านจะใส่สูตรอะไรก็แล้วแต่ท่านประยุกต์ไปตามสถานการณ์อายุเท่านี้ก็ใส่แบบนี้อายุมากก็ใส่อีกแบบหนึ่งนะ อันนี้ปุ๋ยเคมีก็ เอ็น พี เค นะฮะ แน่นอนอยู่แล้วแล้วว่าเราพอคนปลูกปาล์มก็จะมีความรู้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมครับไนโตรเจนก็คือเลี้ยงก้านเลี้ยงใบ ฟอสฟอรัสบำรุงรากให้ยอดออกง่าย นะฮะ ทำให้ติดดอกออกผลอะไรก็ว่าไปฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมหรือเคเนี่ย บำรุงผลให้มันโตขึ้น นะฮะ สามอย่างเนี่ย ก็พลิกแพลงไปตามสถานการณ์แล้วกันนะครับมันไม่ได้ยากเย็นอะไร มันไม่มีผิดมีถูกนะสูตรปุ๋ยเคมี <laughs> ผมบอกได้เลยผมขนาดผมทำเงี้ยผมยังพลิกแพลงตลอดปีเมื่อกี้ใส่เคหรือ ปุ๋ยหวานหรือโพแทสเซียมน้อยไปหน่อยปีนี้ก็จะจัดเต็มเพราะว่าให้ลูกมันใหญ่ๆขึ้นมานะครับประมาณนี้แต่สิ่งสำคัญสำหรับปาล์มนะครับที่มันจะขาดไม่ได้เลยคือโบรอน โบรอนเนี่ยมันขาดไม่ได้เริ่มใส่ตั้งแต่อายุหนึ่งปีขึ้นมานะปีครึ่งก็ได้หนึ่งปีก็ได้นะครับใส่สักช้อนหนึ่งก่อนนะ แล้วสองปีก็ใส่ทัพพีหนึ่ง สามปีสองทัพพีก็ว่ากันไปนะครับ หนึ่งหรือถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ก็คือหนึ่งร้อยถึงสองร้อยถึงสามร้อยกรัมเป็น step ไปนะครับ อย่าไป ที่สำคัญ คลิปก่อนเพิ่งลงไปโบรอนเป็นพิษนะฮะ ต้องไปดูด้วยนะครับว่า ใส่โบรอนเยอะมันจะเป็นพิษ นะครับ โบรอนเป็นพิษมันไม่ตายหรอกครับมันยอดแก่มันไม่ได้มีผลกับยอดอ่อนสักเท่าไหร่นะครับโบรอนเป็นพิษ ไอ้สังเกตง่ายๆปลายใบมันจะจะไหม้ฮะ แต่ยอดอ่อนไม่เป็นไรยอดกลางๆยอดประมาณเนี้ยมันจะเป็นเดี๋ยวดูประมาณเนี้ยนะฮะ ปลายใบแต่ข้างบนยอด มันจะไม่เป็นถ้าโบรอนเป็นพิษนะถ้าใส่เกินนะครับ แต่ไม่ตายนะครับโบรอนเป็นพิษใส่เกินมาหน่อยนึง นอกจากใส่เยอะมหาศาลนี่มันก็ตายแน่ ให้ดูง่ายๆเวลาโบรอนเป็นพิษอ่ะอ่า เนี่ยดูคลิปก่อนแล้วกัน อ่าโบรอนเป็นพิษก็ระวังหน่อยนะครับเพราะว่าคลิปนี้มันเป็นเรื่องของการจัดการสามข้อของข้อหลัก อ่าการดูแล ข้อข้อข้อหนึ่งย้ำอีกทีนึงเดี๋ยวจะลืมข้อหนึ่งปุ๋ยคอกข้อสองปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเคมีก็ เอ็น พี เค แล้วก็โบรอนข้อสามนะครับน้ำหมักชีวภาพ สวนผมเนี่ยถ้าไม่ได้น้ำหมักชีวภาพไม่ได้อย่างนี้ผมบอกได้เลย น้ำหมักชีวภาพมีประโยชน์ยังไง น้ำหมักชีวภาพก็คือ มีประโยชน์ก็คือมันมีจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ในดินก็จะไปกิน ขี้ แล้วถ่ายออกมาเป็นจุลธาตุให้เราเนี่ยง่ายๆไม่ต้องไปซับซ้อนอะไร ตามผมมาเลยนะครับ เอฟ ซี ของผม สามอย่างนะครับปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีแล้วก็น้ำหมักชีวภาพไอ้สูตรน้ำหมักชีวภาพไม่ต้องถามผมครับดูใน Google แบบไหนก็ได้ดีหมดครับสูตรเบสิก ดูใน Google ได้น้ำหมักชีวภาพใครก็ทำเป็นง่ายๆคือหมักขี้เราเนี่ยแหละครับ หมักขี้ไก่หมักขี้หมูหมักขี้วัวหมักขี้ควายหมักขี้แพะขี้แพะเราแหละ ง่ายๆครับ หมักขี้เราเลยพอเรามีขี้ มันก็จะแตกตัวเป็นจุลินทรีย์ถ้าถ้าให้ดีหมักสักเดือนหนึ่งก็เอามาใช้ได้แล้วนะครับ หมักนานไปก็ได้ยิ่งนานยิ่งดีน้ำหมักชีวภาพครับ มันมีหลายสูตรนะครับสูตรไหนดีหมดนะครับน้ำหมักชีวภาพเนี่ย สูตรอะไรก็ดีหมดไม่ต้องไปซีเรียสกับสูตรนะฮะขอให้เป็นน้ำหมักชีวภาพหมักใส่กากน้ำตาลนะครับ ดูใน Google ได้น้ำหมักเนี่ย สูตรผมก็ง่ายๆนะครับ เอาขี้มากระสอบหนึ่ง ยัดใส่ถังหนึ่งร้อยห้าสิบกิโล เติมน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เติมกากน้ำตาลสิบห้าลิตรหรือสิบสองลิตรแค่นั้นนะครับปิดฝา เดือนหนึ่งใช้ได้ สองเดือนยิ่งดีสามเดือนยิ่งสุดยอดสี่เดือนยิ่งคักนะฮะ น้ำหมักชีวภาพมันมันมัน ขาดไม่ได้หรอกครับเชื่อผมนี่ถ้าจะเดินสายกลางอย่างผมนะฮะนี่เขาเลือกเดินสายกลางนะปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีแล้วก็น้ำหมักชีวภาพ ใส่ปุ๋ยคอก มันก็โอเคอะแต่ถ้าไม่มีตัวกระตุ้นอย่างน้ำหมักชีวภาพ มันก็ ช้านะครับกว่าจุลินทรีย์จะทำงาน เพราะจุลินทรีย์ในดินเรามันมันเยอะนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมจะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะผมจะตัดเห็นไหม เนี่ยผมตัดตัดขึ้นตัดขึ้นจังมันหน้าแล้งมันก็ไม่ได้มีอะไรแล้ว มันก็ไม่ได้อะไรถ้าถ้าคนปลูกห้าไร่สิบไร่นะออกกำลังกายนะครับข้าราชการวัยเกษียณอย่างเงี้ย ห้าไร่สิบไร่เนี่ยกำลังได้เลยครับจ้างบ้างตัดเองบ้างนะครับ ปาล์มเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็เลือกภาคอีสานนะครับฝากไว้โอนอ้อมอกอ้อมใจนะครับปาล์มพันธุ์เนี้ยดูดิโคนมันใหญ่เบ้อเร่อเลยเทียบกับหมา อืม โคนมันใหญ่เนี่ยหมามันก็หากินปาล์มมันลูกสุกลูกร่วงครับ เนี่ยแหละฮะฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับพันธุ์นี้นะครับมีหลายพันธุ์ไว้ก็ดีนะครับหลายๆคนแต่ขอให้มีพันธุ์นี้ไว้หน่อยนะครับซีลาดเอลิทนะฮะซีลาดแท้ๆแน่นอนกว่านะครับผมวลีของบ่าวตาไทยอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครผมอาจารย์ต้นไม่ใช่บ่าวต้านะครับบ่าวต้าคือพลคนที่ผมนับถือนะครับที่ปลูกปาล์มเจ้าแรกๆนะฮะเจ้าปลูกปาล์มซีลาดเอลิทเจ้าแรกๆนะครับที่โคกหินแท้เป็น ที่อำเภอบ้านม่วงนะครับ ท่านก็ ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ผมหลายๆอย่างนะครับ ทำให้ผมรู้จักกับซีลาดเอลิทนะฮะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอให้รักษาสุขภาพด้วยครับหนาวๆดูนะฮะดู น้ำค้างลงเต็มเลยนะครับ ก็ดีนะฮะมีน้ำค้าง พืชเขาชอบอยู่แล้ว ปาล์ม กินทางใบดูดซึบดูดซับทางใบได้อยู่แล้วขอบคุณครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ